หนึ่งนายวันวัน
โอเค
ค่ะ ก็เป็นหนึ่งปีที่มีหลายรสชาติอะนะคะ
เด็กๆเก็บไม้
เปรี้ยวเผ็ดหวานขมอะไรอย่างงี้บ้าง
ค่ะตอนนี้กิจการก็ไปด้วยดีเนาะ
ดีค่ะดีมาก
รวยหรือยัง
อะไรนะคะ
ขอบคุณครูหนุ่มมาก
รวยหรือยัง
ๆเลยนะคะแล้ว
โอ้ย
ขอบคุณมากนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคน
ยังไงเราจะเจอกันตอน
<laughs> คือจริงๆ
หกโมงเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลาสซุมบ้าแบบ
คือจริงๆเจนนี่ทำเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย
special จริง ๆ นะครับ ขอบคุณครับ
สิ่งที่เจนนี่ตั้งใจก็คืออยากจะให้ทุกคนแข็งแรงไปด้วยกันจริงๆ
เจอกันอีกนะคะหกโมงเย็นอย่าลืมนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลาสต่อไปนะคะได้เวลาแล้วสำหรับ Abs and Booty by ห้อยโหน Circus นะคะ
ตอนนี้ลงตัวแล้วยังมีขยับขยายอะไรไหมคะลงตัว ค่ะลงตัวแล้วก็ เอ่อตอนนี้ก็คิดโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ
คลาสออกกำลังกายเฉพาะส่วนหน้าท้องแล้วก็ก้นนะคะ
ขึ้นเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่นพวก คลาสที่ X กับ
ให้แข็งแร
เอ่อ Tribe คลาสที่
ง
X กับครูเล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะ
เชิญเลยนะคะ
ไม่ได้อยากจะออกกำลังกายแล้วแข็งแรงอย่างเดียว เราก็อยากจะทำบุญด้วยค่ะ
มา standby หน้าทางเข้าได้เลยนะคะ
อยากจะให้ อยากจะให้ใช้การออกกำลังกายให้เป็นประโยชน์ด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
จะขยายสาขาไหมคะขยายสาขา
ให้ ชาวซุมบ้าได้เก็บสัมภาระก่อนแล้วก็อย่าลืมนะคะ
ยังค่ะ เพราะว่า คือทุกวันนี้พอทำอันนี้ขึ้นมาก็คือเราก็อยากจะให้มันแน่นจริงๆแล้วก็ให้มันชัดเจนนะคะ
ดูสิ่งของ ไว้ด้วยทรัพย์สินของคุณนะคะ
อ่าอ่าเจนนี่ทำไมตัดผมสั้นล่ะคะเปลี่ยนลุค
อย่าทำหาย
ละครแรงเงาอะไรเงี้ย แล้วก็ให้ดูสดใสด้วย
จบ
อย่างทิศทางในปีหน้าของนายวันวันจะเป็นยังไงนะคะ
คลาสต่อไปนะคะ
ฮะ
ทิศทางในปีหน้าจะเป็นยังไงนะคะ
Abs and Booty by ห้อยโหนเซอร์คัสแล้วนะคะได้เวลาแล้วนะคะใครที่
เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งหรือเจนนี่
เก้าหนึ่งหนึ่ง
ลงทะเบียนแล้วเชิญมาที่ตรง
อ๋ออ๋อ
playground ของเราได้เลยค่ะ
เอาธุรกิจก่อนเดี๋ยวเจนี่ค่อย
อ๋อโอเคค่ะ
เข้าคิวได้เลย
ตั้งหลัก
ค่ะก็
นะคะ
พี่ไม่ได้หนีหนูไปใช่ไหม
เออ
ได้ยินไหมคะ
เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งก็จะเป็นไปในทิศทางที่
ครูโดนัทแล้วก็ครูกำปั้นนะคะ
มีอะไรที่หลากหลายมากขึ้น
พร้อมแล้ว
มีสีสันมากขึ้นแล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของ
เดี๋ยวเชิญครูจาก ห้อยโหนเซอร์คัสมาติดตั้งอุปกรณ์การสอน
การออกกำลังกายที่ชัดเจนมากขึ้นด้วยอะค่ะ
การแข่งขันมันมากขึ้นไหมของการฟิตเนสในประเทศบ้านเรา
ด้วย
อืม คือถ้าถามตัวเจนนี่เองนะคะ ฟิตเนสเนี่ยไปที่ไหนก็เหมือนกันหมด แต่ว่าตัวเจนนี่เองเจนนี่ไม่ได้คิดจะแข่งกับใคร เจนนี่แข่งกับตัวเอง เพราะฉะนั้นการที่เจนนี่จะทำเอ่อที่ออกกำลังกายมาเนี่ย เจนนี่อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยออกกำลังกายไปด้วยกัน สนุกไปด้วยกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเราออกอย่างมีความสุขอะค่ะ กล้ามเนื้อเราต้องไม่เครียดด้วย เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายไม่ว่าจะคลาสไหนมันก็เหมือนกันหมด แต่มันอยู่ที่ตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะว่าเราจะมี discipline หรือว่ามีความตั้งใจ แล้วก็มีแรงบันดาลใจขนาดไหน
พอมันครบหนึ่งปีแล้วเรามีเป้าหมายให้นายวันวันไหมว่าอยากจะไปถึงแค่ไหนอยากจะสุดยังไง
อยากจะทำให้ทุกคนแข็งแรง คือจริงๆนี่ว่าการออกกำลังกายมันเป็นเทรนด์ที่ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่มีวันหมดอายุ
สำหรับคลาสซุมบ้านะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวต้องขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ให้กับคลาสต่อไปนะคะสำหรับ Abs and Booty by ห้อยโหนเซอร์คัสนะคะ
ตราบใดที่เจนนี่ยังออกกำลังกายได้ยังวิ่งยัง cardio ยังอะไรได้ อยู่ก็คือเจนนี่ก็จะทำไปตลอดชีวิตเลย
อ่าเชิญชวนให้คนมาออกกำลังกายกับนายวันวัน
ค่ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเอ่อรู้คลาสใหม่ๆ แล้วก็อยากจะเรียนอะไรที่ไม่น่าเบื่อ แล้วก็มีความสนุกสนานนะคะ ก็เชิญที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ได้เลย โดยเฉพาะวันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสอง นะคะ เจนนี่กับพี่เมจินะคะ กับ Tribe นะคะ จะมีคลาสด้วยกัน เป็นคลาสทำบุญให้กับครอบครัวของเอ่อ มูลนิธิครอบครัว เออเดี๋ยวนะคะมูลนิธิครอบครัวโอเคเอาใหม่นะเอาใหม่นะโอเคค่ะก็เจนนี่กับพี่เมจินะคะวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบสองนะคะคลาสหกโมงครึ่งจนถึงทุ่มหนึ่งนะคะเราจะมีคลาสการออกกำลังกายขี่จักรยานนะคะแล้วก็รายได้เนี่ยให้กับมูลนิธิครอบครัวทหารผ่านศึกค่ะ
ทหารผ่านศึก อ่า
เชิญเลยนะคะสำหรับคลาส
แล้วเป้าหมายปีหน้าของเรามีอะไรบ้าง
Abs and Booty by ห้อยโหนเซอร์พลัสนะคะพร้อมแล้วเชิญเข้าไปข้างในได้เลย
ละคร ความรัก
หลายคนชมว่าสวยขึ้นหรือว่ามีความรักครั้งใหม่ดูเด็กลงดูรูปในตรง
เออ
ถ้าถามเจนนี่ตอนนี้นะคะเจนนี่ว่าชีวิตเจนนี่ลงตัวมากที่สุด
อืม
ตั้งแต่ที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องของความรู้สึกแล้วก็จิตใจทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถาม
อืม
เชิญเลยนะคะ
ว่า
ใครที่อยากจะมี
ตอนนี้นะขณะนี้เจนนี่เป็นยังไงเจนนี่ happy มากที่สุดของชีวิตณ
ความแข็งแรงเพิ่มขึ้น
เราจัด
วันนี้
เราจัดสรรมันยังไงบ้างกับเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมด
บริเวณ แกนกลางลำตัวแล้วก็ก้นกล้ามเนื้อขาด้านหลังทั้งหมดนะคะ
เจนนี่ว่าคนเรามันต้อง เดินต่อไปค่ะแล้วก็
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตประจำวันของเรานะคะไม่ว่าจะเดินวิ่งลุกนั่งยืนต่างๆนะคะ
รักตัวเองให้มากๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือดูแลหัวใจตัวเราเอง ให้รู้จักขอบคุณแล้วก็ขอโทษกับตัวเราให้มากที่สุดนะคะ
นอกจากจะได้ความแข็งแรงแล้วนะคะ
มีคนมาช่วยดูแลไหมคะ
สิ่งที่ตามมาคือความสวยงามและก็ความ
ยังค่ะ
เรียกเรียกว่าตอนนี้โสดใช่ไหมคะ
เซ็กซี่
อะไรนะคะโสดค่ะ
โสด โสดสตรองแบบนี้
เชิญทุกคนเลยนะคะที่ลงทะเบียนแล้วเข้าไปข้างใน
โสดแต่ไม่สนิทค่ะ
แต่แต่หลายคนแต่หลายคนจะมองว่าเราโสดแต่ไม่ค่อยจะนาน
ได้เลยนะคะ
ก็ <laughs> มันก็อายุขนาดนี้แล้วมันก็มีบ้างที่ที่มีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องดูดูไปเรื่อย
เออ เออ อืม
เป็นนักธุรกิจหรือคนนอกวงการเลย
เป็นอีกหนึ่งคลาสออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับทุกคนเลย
จิตใจอยู่ในกลุ่มไหน
ๆยัง อืมยังไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะจัดประเภทยังไงดีเออ
อืม
ตอนนี้คือกำลังศึกษาหรือว่ามีมีคุยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เอาล่ะตอนนี้ คุณครูพร้อมแล้วนะคะ คุณครูโดนัท
มันก็มีคนเข้ามาแล้วก็ผ่านไปเข้ามาแล้วก็ผ่านไปแต่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วก็คุณครูกำปั้นนะคะเชิญเลยค่ะ
แม่เร่งมาแม่เร่งมา
ไม่
นี่แหละ
ไม่มีอะไรเร่งไม่มีอะไรรีบร้อน ไม่มีอะไรรีบร้อนเลยค่ะ
มันก็มีเร่ง
เลือกเลือกเยอะขึ้นไหมคะตอนนี้พอเราเจออะไรมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มี คือเอาจริงๆนะพี่เอาความรู้สึกจริงๆเลยนะเจนนี่ happy กับชีวิตเจนนี่ตอนเนี้ย
อืม
มากๆมากที่สุดแล้วอะเพราะฉะนั้น
อืม
เจนนี่ว่าชีวิตของเจนนี่ตอนนี้ไม่มีอะไรรีบเร่งแล้วก็ไม่เร่งรีบในการที่จะทำอะไรเลยชิลใช้ชีวิตให้มีความสุขมากที่สุด
อะไรคือความสุขของเราอ่ะ
ทำงานในสิ่งที่เรารักพี่เอาจริงๆนะคะวันเนี้ยในวันวันในสิ่งที่แบบเกิดขึ้นมาเจนนี่ happy มากนะคะ
อืม อืม อืมอืม
คือไม่มากไม่ไม่มากก็น้อยเจนนี่อยากจะให้ทุกคนดูไปแล้วมีความสุขได้แรงบันดาลใจได้อะไรได้ความรู้สึกที่ดีๆเจนนี่เหนื่อยขนาดไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าแฟนๆเจนนี่ได้อะไรที่ดูและมีความสุขและเกิดแรงบันดาลใจนั่นคือความสุขของเจนนี่จริงๆอะค่ะ
อืม อืม
แสดงว่าคนใหม่ๆที่จะเข้ามาต้องทำการบ้านหนักหน่อยกว่าจะผ่านด่านได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่หนักนะ
หรือว่าแล้วแต่เข้ามาช่วงไหน
ใช่
เออ
จะปรี๊ดยังไง <laughs> ไม่ค่ะก็จริงๆมันก็เป็นธรรมชาติคืออยากให้มันเป็นธรรมชาติมากกว่าว่ามาก็มาไม่มาก็ไม่มามีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไร
แสดงว่ายืนยันว่าเราไม่ได้พักหัวใจหมายถึงว่าไม่ได้ปิดกั้น
คือเจนนี่ให้บีน่ากับบรูคลินไปหมดแล้วจริงๆ
Test โอเค
คือเอา
สวัสดีครับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลาส Ab and Booty by ห้อยโหนเซอร์คัสนะครับ
เจนนี่เลยไม่ได้รู้สึกว่า เจนนี่ เจนนี่เลยไม่ได้รู้สึกว่าเจนนี่ขาดของเรื่องของความรักเลยเพราะว่า
คลาสนี้จะเป็นคลาสที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องและบั้นท้ายที่เซ็กซี่ให้ทุกคนนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ
ตอนนี้บรูคลินเป็นวัยที่แบบน่ารักมากแล้วก็มาเติมเต็มในสิ่งที่เจนนี่รู้สึกว่าแบบมันขาดหายไปจริงๆอะค่ะ
แสดงว่าถ้าไม่มีลูกก็ไม่เป็นไร
ไม่คิดมี
โอเค วันนี้นะครับขอขอบคุณเสื้อผ้าออกกำลังกาย
เดี๋ยวหลานน้อยใจ
ไม่อยากมีอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
สวยๆจากโอ ไนน์ Active สามารถดูได้ที่
เคยคิด แต่ตอนนี้ไม่คิดเพราะเดี๋ยวหลานน้อยใจ
บูธห้อยโหนเซอร์คัสเลยแอนตี้แบคทีเรียเก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ขอถามเรื่องวันเกิดนานาและกันที่จัดสองรอบที่บอกรอบนึงเป็นของเรารอบนึงเป็นของวุ้นเส้น
ก่อนอื่นขอแนะนำเทรนเนอร์สุดแซ่บของเรา สามคน
รอบนึงเป็นของเจนนี่รอบนึงเป็นของวุ้นเส้นคนเลยมองว่าก็ยังไม่ได้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมตรงนี้เราว่ายังไงบ้าง
คนแรกเลยครูโดนั ท
คือ ในเรื่อง
ต่อไปครูโอโต
ในเรื่องของเพื่อนเจนนี่ยังไม่อยากจะแบบว่าพูดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า
ครูพี
จริงๆเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่อง sensitive แล้วก็
และวันนี้ผู้ช่วยสุดสวยของผมครับน้องโยเกิร์ต
ถ้าวันหนึ่ง ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเจนนี่ก็พร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้น
โอเค หายใจเข้าครับ
ตอนนี้มันโอเคขึ้นกว่าเดิมหรือยัง
ด้วยอะ
five สอง
เจนนี่ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องดีขึ้นหรืออะไรคือปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติอะค่ะถ้าวันหนึ่งมันรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นมันก็จะดีขึ้น
เราจะมาเริ่มที่ท่า full plank ครับ
เอง
แสดงว่ามันเป็นวันเกิดที่ตั้งใจจะจัดเพื่อไม่ให้ชนกันเลย
ยื่นมือสู่เพดานนะครับ โอเค เอามือวางที่พื้น
ไม่นะ
ระดับเดียวกับหัวไหล่เตรียมตัวยันเท้าไปด้านหลังนะครับ
ไม่ไม่ได้ตั้งใจค่ะเพราะว่าเจนนี่เองเจนนี่ก็รู้จักกับ เพื่อนๆนานาที่เป็นญาติๆที่ไม่ได้อยู่ในวงการอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ
พร้อม full plank
ก็
five six
ตั้งใจจัด ให้ใจจัดให้จากด้วยใจจริงๆอยู่แล้ว
go one
อะค่ะ
five six
เจยังรู้สึกไงบ้างคนยังจับตาความสัมพันธ์เรากับวุ้นเส้นอยู่ว่า
two
อาจจะยังไม่ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
three
มันมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ก็เจนนี่ว่าอันนี้
เยี่ยมมากปูสะบัดขึ้นมา
handle ได้อะเออ
lower plank
มีโอกาสได้ได้คุยกันเพิ่มเติมบ้างหรือยังเจนนี่
งอชันศอกครับ
ไม่ค่ะ
ปูสะบัดขึ้นมากดก้นลงนะครับอ่าหนีบกล้ามเนื้อสะโพกเข้าหากัน
เรายังไม่พร้อมหรือยังไงคะ
เจนนี่ว่านี่ยุ่งแล้วก็มีเรื่องให้คิดมากกว่าที่เจนนี่จะมานั่งคิดเรื่องอะไรพวกเนี้ย
เย่ต่อไปเตรียมตัว full plank อีกรอบหนึ่ง
ไม่คิดถึง แบบบรรยากาศเก่าๆ
five six full plank one
อะไร
อะไรนะคะ
ไม่ไม่คิดถึงบรรยากาศตอนที่มีพี่วุ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วลง lower and through
ไม่มีเวลานึกถึงตอนนั้นเลยพี่
lower
ดูโปรเจกต์เจนนี่สิคะพี่
เย่ right
ละครแรงเงาอีก
เย่
เอาจริงไหมคะ แค่เจนนี่คิดแค่เนี้ยเจนนี่ก็ไม่มีเวลามานั่งคิดอะไรที่มันแบบ
กลับมาสู่ full plank อีกหนึ่งรอบ
เลื่อยเปื่อยแล้วอ่ะ
หนีบศอกไปด้านหลัง hold push up
ขอบคุณนะคะ
down hold ไว้ and down อ่า นี่ down five six โอเค
ตอนหกโมงเย็น
เธอจะนั่ง
เราจะมีเพลงพวกนั้นที่คุณรู้จักกันทั้งหมด เอามายำให้แซ่บ แล้วก็มาเต้นกัน นะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณครูเก้งนะคะขอบคุณครับ
อ่ะ พร้อม
และทีมด้วย